ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางไปได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณลดต้นทุนการผลิตให้ผลผลิตมากขึ้น ปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่นเพื่อเกษตรกรไทย นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้ เกษตรกรอยู่ดีกินดี เสริมสร้างฐานะให้มั่นคงด้วยปุ๋ยเอสเค
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยกับข่าวเกษตรแนวใหม่ผมพี่โยมหาสนิทนะครับวันนี้พาพี่น้องเกษตรกรนะครับมาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังนะครับซึ่งเจ้าของมันแปลงนี้นะฮะรู้สึกว่าซื้อปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า มาฉีดพ่นนะครับแล้วรู้สึกว่าแปลงนี้ยังไม่เคยเจอฝนเลยทำผ่าแล้งนะครับแล้วแปลงต้นแค่เนี้ย นะครับซึ่งเจ้าของมันแปลงสำปะหลังแปลงนี้นะครับรู้สึกว่าเป็นผู้นำชุมชนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักและสอบถามพร้อมๆกันว่าเอาปุ๋ยน้ำ เอส เค มาใช้อย่างไรแล้วรู้จักอย่างไรสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอสอบถามชื่อนิดนึงครับและได้ข่าวว่าเป็นผู้นำชุมชนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวชื่ออะไรครับผม
ผมวินัยกิ่งแก้วครับ
วินัยกิ่งแก้วที่เป็นผู้นำชุมชนนี่เป็น
เป็น สมาชิกอบตครับ
อ๋อสมาชิกอบตนะครับก็คือสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับผม
ครับ นะ
ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ในไร่ของผมเองครับ
อ่าอ่าชื่อหมู่บ้านอะไรเอ่ย
หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านคลองปินโตครับ
บ้านคลองปินโต
หมู่ที่สิบเอ็ด
หมู่ที่สิบเอ็ดตำบล
คลองน้ำไหลครับ
ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ครับผม
นะครับคือเมื่อก่อนๆที่เอา ในเรื่องของปุ๋ยเคมีชนิดเม็ดมาใช้เป็นไงบ้างครับที่ผ่านๆมา
เมื่อก่อนนี้ที่ที่ผมไปใส่มามันก็ใส่ช่วงมันโตครับ
ใส่ช่วงมันโต
ช่วงมันโตแล้วครับ
อืมโตประมาณกี่เดือน
แต่ ก็มันประมาณสามสี่เดือน
อ๋อแล้วค่อยเอาปุ๋ยเม็ดมาใส่
ครับ
แล้วการลงทุนต่อไร่นี่สูงไหมครับประมาณกี่ลูก
สูงครับ
ต่อไร่
ก็พูดจริงๆแล้วใส่อย่างก็ ห้าไร่
ครับ
ห้าไร่ก็ประมาณสี่ลูก
ห้าไร่ก็ประมาณสี่ลูก
สี่ลูกอย่างอย่าง
ก็ตกลูกละเจ็ดร้อยแปดร้อยบาท
ตกลูกละเจ็ดแปดร้อยบาท
ตก อ่าประมาณนั้น
ครับ
นะครับแล้วพอแล้วอ่าท่านสมาชิกอบตเนี่ยคือรู้จักปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า ได้ไงครับ
พอดี <laughs> วันนั้นผมได้ไปที่ไอ้ปางศิลาทอง
ครับผม
ไปก็พอดีไป เห็นเขาไปหาพวกกันที่อยู่ในนา
อ่าครับ
เห็นเขากำลังถ่ายทำข้าว เห็นข้าวมันเขียวดีอะไรดี
อ๋อ ครับ ครับ
เลยเขาบอกเลยก็ถามเขาว่า
อ่า
มันใช้ได้ไหม เขาบอกใช้ได้
ครับผม
เหมือนกันเลยก็เลยผมก็
อ่า
กลับมาผมก็ไปที่ ไอไปขอเบอร์โทรเขาแล้วก็ไปหาซื้อที่ร้านครับ
อ๋อ อ๋อ ไปหาซื้อตาม
ตาม
ตามร้านเคมี
ที่ร้านอ่าที่ไอ้ตรงทุ่งยาคา
อ่าที่ร้านเคมี อ๋อ ร้านเจ๊มวย เจ๊มวย
เจมเจมวยนะ
อ่า ร้านเจ๊มวยนะครับ
ครับ
ทุ่งยาคาของคลองลาน
ครับ
นะครับ พอซื้อแล้วเอามาฉีดกี่ครั้งแล้วเนี่ยครับ
ก็เอามาฉีดได้ครั้งเดียวเองเนี่ยนะ
เนี่ยครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับเพราะว่าฝนมันไม่ตกผมก็ไม่กล้าฉีด
อืม
มันหมด
<laughs> คือมันมันมันแปลงเนี้ยอายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
ผม มันแปลงนี้ปลูกประมาณต้นเดือนกุมภา
ต้นเดือนกุมภา
ก็ประมาณสองเดือนอย่างเกยังไม่เกินสองเดือนประมาณเดือนครึ่งกว่า
อ่ะไม่เกิน อ่า เพราะตอนนี้ก็เมษานะครับ เพราะมันแรงจริง
เมษานี่มันเพิ่งจะขึ้นมาได้สามวันนี้
อืม เพราะใช่ เมษาวันนี้ก็วันที่ที่สี่เอง
ที่สี่เอง ครับ
นะครับ โอ้โห แล้วฉีดไปครั้งเดียว
ครับ
ฉีดไปครั้งเดียว แล้วเมื่อเปรียบเทียบต่อไร่เนี่ย กับการใช้ปุ๋ยเม็ดกับปุ๋ยน้ำเนี่ย รู้อ่า มันแตกต่างกันไหมครับ ในเรื่องของการลงทุน
มันพูดถึงว่าถ้าการแตกต่างกันแตกต่างกันเยอะครับ
เยอะเลย
ครับเพราะว่าอันนี้ขวดหนึ่งมันฉีดได้
ในเรื่องของการลงทุน
หลายไร่ครับ
สิบห้าไร่ อ่า
สิบห้าไร่ยี่สิบไร่อะ
ครับผม ยี่สิบไร่
ครับประมาณยี่สิบไร่ได้ฉีดมานะเพราะว่ามันมันมันร่องมันไม่ที่ใหญ่
โอ้ อ๋อ ครับผม
อ่า
อืม แล้วอัตราส่วนที่ใช้ใช้ยังไงครับ
อัตราส่วนผมก็อ่านดูใน
ข้างขวดเลย
ฉลากข้างขวดนะครับ
อ่า ก็คือ อ่า สองร้อยลิตร ใช้สองร้อยซีซี
ครับ
อ่า ก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง
นั่นแหละ
นะครับ หนึ่งถังเนี่ย สองร้อยลิตรเนี่ย ท่านฉีดได้ประมาณกี่ กี่ไร่ครับ
หนึ่งถังสองร้อยลิตร
ถ้าฉีดมันอย่างเงี้ย
ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดไร่อะ
อ๋อ ไม่ต่ำกว่า อาตีขั้นต่ำไว้ก่อน หกไร่
ห้าไร่อะ
อ่า ห้าไร่นะครับ
ห้า
ในเมื่อฉีดไปแล้วครั้งนึงมันเนี่ย เกือบอายุเกือบสองเดือนต้นเท่านี้ก็พอดูรู้ออก แล้วท่านเนี่ยเห็นหัวแล้วมันเป็นไงบ้าง เคยคิดเคยเห็นบ้างไหมว่า
ผมยังไม่เคยมาคุยดูเลยเพิ่งจะเริ่มมาคุยดูอ่ะเอานึกว่ามันมัน
อ๋อ
ก็คิดว่าปลูกแค่เดือนสองเดือนจะมีหัวแล้วเหรอครับ ไม่ได้มองคิดว่ามันจะมีหัวแล้ว
อืม คือที่ผ่านมาเคยเห็นไหมว่ามันมีหัวประมาณเดือนกว่าๆเนี่ย
มันไม่มีครับ
มันไม่มีเลย
มันไม่มี
แต่อันนี้ฉีด เอส เค เก้า ครั้งเดียว
ครับ เนี่ยฉีดไปครั้งเดียว
มันมีหัว อ่า มันมีหัวเนี่ย มัน
ผมก็รอให้ตอนนี้อากาศมันแรงจัดผมก็รอให้ฝนมันตกลงก็ถึงจะไปมาฉีดใหม่
อ่า เอา คือปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า เนี่ยของเราเนี่ยมาช่วยในเรื่องของภัยแล้งนะครับ เอาอย่างนี้ท่าน
ครับ
ท่านสมาชิกอบตคิดนะครับ เนี่ยดินสภาพเนี้ยเราปุ๋ยเม็ดเมื่อวานเนี่ยพืชมันได้กินไหม
ไม่ได้มันก็แห้งมันก็ไปก็ตามอากาศแห้งอยู่อยู่บนนี้บนดินเนี่ย
ไม่ได้กิน อ่า แต่ถ้าท่านสมาชิกเนี่ยเอา เอส เค ผสมน้ำเนี่ย และฉีดไปที่ใบเนี่ย
ครับ
อ่า นะครับเพราะว่า
ครับ
อ่า ธาตุอาหารเนี่ย ก็คือจากปุ๋ยเม็ดเนี่ย กว่ามันจะละลาย
ครับ
แล้วผ่านกระบวนการกรรมวิธีของปุ๋ยเม็ดเองก็คือละลาย แล้วก็ลากดูด แล้วก็ส่งไปที่ใบ เพื่อสังเคราะห์แสง เพื่อปรุงอาหาร พอถึงเวลาปั๊บมันก็ส่งลงหัว อ่า เพื่อไปในเรื่องของขยายโครงสร้างในเรื่องของแป้ง แต่เมื่อเราฉีดปั๊บเข้าไปที่ใบก็สามารถปรุงอาหารได้เลย สามารถสังเคราะห์แสงได้เลย ก็คือปุ๋ยน้ำเนี่ยมาช่วยในเรื่องของอ่าอ่าภัยแล้ง แล้วก็ลัดวิธีขั้นตอนของพืชเลย คือเราฉีดพ่นทางใบ คือเข้าตรงที่ใบแล้วก็สังเคราะห์แสงได้เลยนะครับ วันนี้ก็เชื่อเชื่อไหมเนี่ยว่ามันมีหัวเนี่ยฉีดไปแค่ครั้งเดียว
ผมเองพูดกันเรื่องจริงนะผมแบบว่า ผมยังไม่เขาถามผมว่ามันนะฉีดด้วยอะไรผมก็ยังไม่กล้าบอกผม
อ่า
เพราะว่ายังไม่กล้าจะไปคุยกับเขาว่า
อ่า
ต่อไปมันจะเป็นยังไง
ครับ
เขาก็ถามว่าเอ้าอบตทำมันปีนี้ไม่ทำมันดีจังเลยเขียวเห็นนั่นดี
อ่า
ผมก็ลองลองดูมันไปอีกหน่อยว่ามันเดี๋ยวจะหาว่าคุยครับ
ครับ
เลยก็ยังไม่กล้าเราจะรอดูถึงผลผลิตแล้วถึงจะ
อืม ครับ
ถ้ามันถึงมีผลผลิตแล้วอะไรแล้วเราก็จะเออจะได้บอกกับเขาได้ว่า
อืม
นั่นน่ะ
ครับ คืออย่างนี้ท่านอบตเนี่ยเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆอาทิตย์เลยสองเดือนอีกประมาณสิบเดือน อีกสิบเดือนได้ขุด แต่ตอนนี้แค่สองเดือนเนี่ยหัวมันขนาดเนี้ยแล้วท่านอบตคิดว่าอีกสิบเดือนเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้ไหม
ตอนนี้มันพอดีอากาศมันแรงมันก็ยังไม่ไปยังไง
อ่าครับ
แต่ถ้าได้ฝนแล้วมันไหวพวกเนี้ย
อื
เดือนสองเดือนมันจะไปโอ้ยนี่สองเดือนถ้าฝนได้ฝนนี่ท่วมหัวแล้ว
ม อืมครับ
แล้วก็ ไป
แล้วในเมื่ออบตเห็นเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เมื่อเอามาใช้เองจริง ซื้อมาใช้จริง
ครับ
ฉีดพ่นจริง แล้ววันนี้มีอะไรจะฝากบอกกับเกษตรกรที่ชมอยู่ทางบ้านบ้างครับ
จริงๆที่ผมเอามาทดลองฉีดเนี่ยดู
ครับ
รู้สึกว่ามันมันมันเขียวกว่าปุ๋ยครับ
อ่า เขียวก็ปุ๋ยเม็ด
เขียวกว่าปุ๋ยครับ
อ่า ครับ
ขนาดระยะพูดจริงเนี่ยผมฉีดครั้งเดียวเองเนี่ยฉีดตอนมันเพิ่งขึ้นได้แค่เนี้ย
ครับ อ๋อ ประมาณแค่นี้ที่ฉีดได้อ่า
อ่า ฉีดแล้วฉีดไปแล้วตอนนี้พอดีผมก็เกี่ยวกับทำงานอื่นไม่ค่อยมีเวลาว่างมาฉีด
ครับ อ่า ครับผม
แล้วก็รอให้ฝนมันตกแล้วผมก็จะฉีดซ้ำ
อืม
แต่ผมก็คิดว่ามันมันดีประหยัดปุ๋ย
อ่า ประหยัดปุ๋ยเม็ดลดต้นทุนได้เยอะ
ประหยัดปุ๋ยเม็ดไปเยอะลดต้นทุนไปได้เยอะครับ
อ่า ครับ
เนี่ย
ครับผม แล้วถ้าพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านเนี่ย อยากจะโทรมาสอบถามว่าเอามาใช้จริงไหม และใช้ยังไงเนี่ย ท่านอบตนี่ให้เบอร์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า เบอร์อะไรครับผม
ของผมศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปดครับ
ครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์เมื่อสักครู่นี้ท่านอบตสามารถให้ข้อมูลได้
ครับ อ่า ครับ ได้ครับ
นะครับ ตรงนี้แล้วก็วิธีใช้
บางทีใช้เนี่ยยาเนี่ยเราความมั่นใจที่เราเคยใส่ปุ๋ย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
แต่ถามว่ายาตัวนี้พอเห็นขวดแล้ว
อืม
กลัวจะแบบมันใส่น้อยไปกลัวมันจะไม่ได้ผล
ครับผม อืม
แต่เราก็ต้องอ่านตามฉลากดูว่าเออใส่ขนาดนี้ขนาดนี้ก็ลองเอาตามที่ตามที่สูตรอย่างนี้นี่บอกเลย
ครับ ใช่ ครับผม ใช่
ลองดูที่ว่ามันจะได้ผลน้อยได้ผลมากแต่ผมก็เห็นว่ามันก็ได้ผลดีอ่ะ
ครับผม อ่า ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอแก้นิดนึง ตัวนี้มันไม่ใช่ยา ท่านอบต
ครับ
มันคือปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยปุ๋ยน้ำใช่
ซึ่งเอามาแทนปุ๋ยเม็ด
ใช่ใช่ครับ
อ่านะครับ แล้วเคยเชื่อไหมว่า ปุ๋ยน้ำเนี่ยจะมาสะอาจจะสามารถเข้ามาแทนปุ๋ยเม็ดได้เนี่ย มีความคิดเห็น
ตอนเนี้ยที่ผมไปเห็นของแปลง แปลงของ เมีย นั่นนะนะ
ครับ
ทีแรกเลยผมก็ไม่เห็นแล้วไปเห็นมันเขาว่าผมขับรถไปไล่ครับ ไปเห็นมันเขาทำไมโอ้โหสวยจัดเลย
อืม
เลยผมก็
ครับ
เอ๊ะมันเขาทำไมสวยจังเขาปลูกยังไงเขาเอาอะไรใส่ผมก็ไม่ได้ไปนั่นอ่ะ
อืม
พอดีผมไปถามที่นั่นปุ๊บที่ร้านยาที่ว่าเขาก็บอกว่าเอายาตัวนี้มาฉีดพอดีมันกงกันเลย
ครับผม ครับผม
กงก็ที่ผมว่าไปที่โน่นเนี่ยมันเจอกัน
อืม อืม
แล้วผมก็ไปตามไปซื้อมาฉีดเนี่ยครับ
ครับผม นะครับ ก็คือข้อมูลที่ท่านอบตให้เมื่อสักครู่นี้คือข้อมูลจริง
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรก็คือเบอร์โทรจริงๆโทรมาสอบถามได้
จริงๆเลยครับเพราะว่าผมต้องใช้อยู่นั่นผมทำงาน
อ่า ครับผมทำงานเกี่ยวกับราชการด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสมาชิกอบตนะครับ ตรงนี้ผมในนามของปุ๋ยน้ำ เอส เค เอส เค เก้าเก้า นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกอบตมากนะครับ ที่ไว้วางใจซื้อผลิตภัณฑ์ของเรามาฉีดพ่นกับแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ต้องขอบคุณมากจริงครับ
ครับ ขอบขอบคุณครับ
นะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการข่าวเกษตรแนวใหม่นะครับ ถ้ามีข้อมูลหรือเคสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันคือพืชทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวผมนำมาฝากครับ วันนี้ผมกับท่านสมาชิกอบตต้องขอลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ